รถไม่ถึงอย่าทะลึ่งออกทริปมั่วซั่ว ขับเวสป้าหลงฝูงลงสนามกับรถเล็ก รถเรา 150 ซีซีใครเห็นก็ว่ากินขาดแต่ไม่น่าเชื่อ บิดจนมือถลอกก็ตามใครไม่ทัน เป็นภาระให้คันอื่นต้องมาจอดรอเวสป้าสำนักไหนทำแรงบ้างขอพิกัดที โดนจีอโน่กดยับเลยไม่ประทับใจ รอบนี้จัดทริปไม่ต้องนัดชวนปุ๊บไปปั๊บรถอะไรก็ไปได้ แบบนี้แหละครับคือความสนุกของการเดินทางไม่ต้องไปนัดกันนะ เดี๋ยวมันล่ม เฮ้ยนี่มันหัวหน้าแก๊งนกคุมหลีจากปราสาทตาภูมิธรรม เดินมาอย่างเท่ไปเข็นรถซะงั้นโอ้โหพี่ชาย ทุกการเดินทางมักจะมีเรื่องราวเสมอ ล่าสุดมีการสูญเสียยานพาหนะของสมาชิกในกลุ่มดีมคุรุสภาตัวแรงตอนนี้ได้จากเราไปแล้วอย่างสมบูรณ์ ดูจากสภาพไส้ในของเครื่องแกไม่มีชิ้นดีพังยับน็อตขาดมั่งแตกมั่งอะไรมั่งก็ไม่รู้ จะไม่ให้พังได้ยังไงล่ะเล่นอัดหมดปอกตลอดเส้นทางเลยนะครับเสี่ยเก๋ก็ไม่ใช่ปัญหาครับแค่นี้เพราะปลายทางที่สวยงามรอพวกเราอยู่ ธรรมชาติจะเยียวยาทุกอย่าง การพักผ่อนในวันหยุดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนชอบนอนอยู่บ้านไปช้อปปิ้งกินของอร่อย แต่สำหรับผมคือการเดินทางตามหาวันพีชไม่ใช่อะไรวะ คือการออกไปใช้ชีวิตขี่รถหาประสบการณ์ใหม่ๆภูหินร่องกล้าพวกเรามาแล้ว ภูมิใจได้เกิดเป็นคนไทยมีแต่สถานที่สวยงามทั่วประเทศ เริ่มทริปวันแรกแดดเปรี้ยงรถคันเดียวที่ใช้ได้ในบ้านก็คือเวสป้า หวังว่ารอบนี้จะราบรื่นไม่มีอะไรพัง นัดรวมพลบอกรถบ้านๆเน้นขี่ชมวิว แต่เหมือนว่าจะมีคนโกงหมกเม็ดมาคุรุสภาคันนี้ผมว่าไม่ธรรมดาแน่ๆ ลองขี่ดูโอ้โหแรงจัด นี่คือคนจัดทริปเพิ่งสึกใหม่โดนสีกาไก่เล่นไปน่าจะหนักเอาเรื่อง ไม่ให้เสียเวลาไปกันเลยพิษณุโลกมุ่งตรงสู่ภูหินร่องกล้าระยะทาง100กว่ากิโล Let's go ถึงแล้วครับไวมากหน้าอุทยานค่าใช้จ่ายคนละ 60 บาท 1 คนกับ 1 มอเตอร์ไซค์ขี่ขึ้นเขาวิวโคตรดีอากาศเย็นอย่างกับคนละโลกกับข้างล่าง เข้ามาถึงก็ต้องรีบไปหาที่กางเต็นท์แล้วครับใครมาถึงก่อนก็ได้จองที่ก่อนนะหัวหน้าแก๊งนกคุ้มหลีบอกตรงนี้แหละดีเหมาะที่จะตั้งฐานที่มั่นเสน่ห์ของการออกทริปคือการได้มาทำกิจกรรมร่วมกันช่วยกันคนละไม้คนละมือใครที่มาแล้วผมแนะนำเลยห้ามพลาดกับการถ่ายวิวตรงนี้เขาเรียกว่าต้นไม้เดียวดายฟังดูเศร้าจังขอไปตรงอื่นดีกว่าลานหินปุ่มคือหนึ่งในสถานที่ที่ต้องไปต้องเดินเท้าเข้าไปไกลนิดหน่อยแต่ก็เหนื่อยเอาเรื่องช่วงนี้ฝนตกอากาศชื้นก็ต้องระวังให้ดีนะครับตัวอะไรไม่รู้ดูแล้วเหมือนถ้าเห็นแล้วสยดสยองเส้นทางก็มีหลายสถานที่ให้เราเดินสำรวจต้องยอมรับเลยนะครับว่าทางเดินสวยจริงมีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก้อนหินมาซ้อนกันอยู่ได้ยังไงอันนี้ผมก็งงส่วนอันนี้คือดอกไม้อะไรไม่รู้ครับเหมือนเห็ดนะขึ้นอยู่เต็มป่าไปหมดว่าจะเก็บไปทำกับข้าวหินปุ่มๆป่ำๆพวกนี้ก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะตอนแรกผมคิดว่าเจ้าหน้าที่มาแกะสลักก็เป็นอะไรที่แปลกดีแต่ก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะครับตกไปนี่มีตุยแน่นอนเดินไม่นานในที่สุดก็มาถึงแล้วครับลานหินปุ่มมาถ่ายรูปเช็คอิน mood สวยๆกันได้แต่ตอนนี้ขอตัวกลับฐานก่อนครับหิวข้าวแล้วโชคดีนะเตรียมข้าวเหนียวมาด้วยความสนุกเริ่มหลังจากนี้ครับกินกันทั้งคืนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ